ใจพี่จะสามเชย
โอเค มาต่อกันเลยครับสำหรับเกม Left four Dead ใน part ที่แล้วที่ผมติดธุระแต่แต่ก็ถ่ายจบ part หนึ่งไปเรามาต่อกัน
มืดว่ะ
part สองเลย
เฮ้ย
นี่อาต่อ
เนี่ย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 อีกแล้วเนี่ย
นี่อาต่อจาก Dead by นะฮะแต่แต่ลงแต่ Left four Dead จะลงก่อน Dead by เพื่อเพื่อไม่ spoil นี่ครับก็อยู่กับพี่เบสเหมือนเดิม แล้วก็พี่บูมแล้วก็ไอหยองเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ไม่มีไอไทยฮะ เพราะว่าที่เต็มฮะ ถ้าไทยดูคลิปอยู่ก็ขอโทษนะเพื่อน กูที่เต็มแล้ว
เล่นปะทะกันดีกว่าโอ้โหจะได้เล่นกันเยอะ
เออเล่นแบบแปดคนเลย แต่ต้องมีแต่ต้องมีคนทุกคน
เดี๋ยวก็เล่น
แต่ต้องมีทุกคนในดิสอะ ต้องมีในกลุ่มเราอะทุกคนอะ รวมถึงไอ้ก้าด้วย
ไม่ใช่เจอแท้งอีกนะ
ๆซอมบี้แม่ชีซอมบี้แม่ชีซอมบี้แม่ชี
อันนี้เราขึ้นมาจากท่อเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่เป็นเป็น
เฮ้ยเรา
เป็นแบบแทงน้ำว่า
เฮ้ยเรา
เอสโอ เอส เนี่ย
เราขึ้นมาจากท่อแสดงว่าเราเป็น impostor ดิ
อ๋อเราไม่ใช่หนูเหรอ
เดี๋ยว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 
โอ้ไม่
Left four Left four Dead ครับไม่ไม่ใช่ Among Us แล้วก็ไม่ใช่
เหี้ย
แล้วก็ไม่ใช่อะไรวะ
ไม่ใช่หนูเหรอหนูท่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราหนูว่าอะไรตัวตัวใหญ่ขนาดนี้พี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
หนูท่อไง
เอ้า เป็นเหี้ยอะไรนะ
หยองอย่าพึ่งช่วยก่อนไอพี่บูมอย่าพึ่ง
ข่าข่ามูฟาซ่าเคยดูเปล่า เจ้าป่าจงเจริญอ่ะ
ลำไยพี่ของพี่นี้พันกะโล
เดี๋ยวมูมูฟาซ่าเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอพี่
หยองปล่อยมือไปเลยข่าข่ามูฟาซ่าสกาก็ตัวดำไง
ไอ้ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องมีโชคลำไยกระโปกมันลูกใหญ่
รู้เปล่าว่าวินาทีสุดท้ายตอนที่
มูฟามูฟาซ่านี่มันมูฟาซ่านี่เป็นอะไรวะเจ้าป่าปะ
อย่าว่าเศร้าสีบนเห็นใจพี่
อ๋อ
สกาเฮ้ยเดี๋ยว
จัง
อ๋อ
สกาตัวร้ายมูฟาซ่านี่เป็นตัวอะไรวะ
ไปไม่เก็บใจ สนุกจะตายเลย
ตอนก็มูฟาซ่าก็เจ้าป่าไง
ไลออนไลออนคิง
Oh, shit. My bad.
พี่บูมเป็นคนอย่างนี้เหรอ
มูฟาซ่าก็เป็นพ่อซิมบ้าไง
พี่บูมเป็นคนอย่างนี้เหรอไหนไหนบอกว่ามันเปลืองของ
รู้เปล่าว่า ว่าวินาทีสุดท้ายที่มูฟาซ่าโดนสกาฆ่ามันเจ็บมากเลย
โดนโดนโดนควายโดนควาย
ไม่รอพี่กันเลยเนี่ย
โดนวัวขวิดกระทิงขวิด
โดนควายเหยียบ
ไม่รอพี่เลยอะ
เอานี่ไปกระสุนระเบิด
รอแล้ว รอแล้ว
เอาเอาเอา เอาอะไรเนี่ย
ตรงนี้มีกระสุนระเบิดนะ
มีไปบอมปลาไปเลย
พี่ไม่ได้ตกนะแต่มันเป็นจุดบั๊กอะตรงนั้นอะ
พี่เบสพี่เบสมาพี่เบสมาเลย เฮ้ยพี่ผมรู้แล้วทำไมทำไมมันเบาเบาลืมปรับ
ลืมปรับ
<coughs>
โคตรเบาเลย
ลืมปรับ
Hey, wait a second. I gotta heal.
อ้าว ดี
Adrenaline shot here.
ดีจ้า
เฮ้ยมี มีของดี
Reloading.
มีของดี
Grenade launcher.
มีของดี grenade launcher ล้างโลก
เอ้า
เอา
You
เอาแล้วทำไมมันไม่รีอ่ะ
learn to take care of yourself, or you'll keep ending up down here.
รีดิ
ยิงผมไหมเนี่ยพี่
เอาเอารีเอารีอย่างนี้เลยเหรออ๋อโทษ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 นึกว่ามันจะนึกว่ามันรีเกม
ไม่รีไม่รี
นึกว่ารีเกมนึกว่าแบบว่ารีด่านใหม่พี่ก็เอา
ผมผมผมเปลี่ยนโหมดไม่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 ได้กลับไปหน้าล็อบบี้มันเลยไม่รี
โทษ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายิงกันอย่ายิงกัน
เฮ้ย หยองอยากจะเริ่มใหม่มากแค่
พี่เบสเราคงเราแค่มีสองคนแล้วแหละพี่
ยิงผมไหมอะ
ก็ก็หิวให้แล้วไงถ้าพี่นึกว่ามันจะมันจะรีแบบว่าไอ้ดีออกไปหน้าหน้าจอ
โอ้ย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 โอ้
พี่รู้ไหมว่าผมเพิ่งจะหิวเมื่อกี้นี่
แต่พี่พี่เสียยาไปแล้วไง
Healing.
มันเปลือง
Ammo here.
พี่จะตายแล้วเนี่ย
All right, now I'm back.
ช่วย
ด้วย โดน
ไอ้แล้วลงไปไงอะ
โดนอินาสมัตแล้วปาไปเพื่อ
ลงไปไงอะ
งัดหน้า ยิงอัดหน้ายิงอัดหน้าไอ้หยองอย่าเสียบังเสียบังกระสุน
ไม่ ไม่พี่ติดทหาร
Grabbing the chain gun.
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แย่งหมดเลย
ตีไง
แย่งทุกอย่างเออ
พี่จะตายแล้วอ่ะ โอ้ยไอ้นี่มันไล่พี่มาตั้งแต่ข้างบนแล้วนะมันไม่ตายทีไอ้เนี่ย
ทหารเกาะ
ไอ้ทหารก่อพี่ยิงไม่ได้อ่ะ
มันมันมันยิงไงก็ไม่ตายพี่ทหารเกาะ
ใช่ไงมันไม่ตายอ่ะไม่มีไม่มีคนช่วยพี่ยิงเลย ช่วย หน่อยดิ
Nice shot.
ต้องยิงด้านหลังพี่ต้องยิงด้าน หลัง
Laser sights here.
ใช่ไงมันวิ่งอัดหน้าอย่างเดียวพี่ยิงไม่ได้
พี่ลงมาลงมาลงมาเร็วเร็วเร็ว
It is more blessed to give than to receive.
เนี่ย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 
แล้วแล้วก็ฉีดแล้วก็วิ่งพี่
Reloading.
เดี๋ยวนะ
Reloading.
เออขึ้นก่อนโอเค
ลาซอนี่มันแรงจริง
โอ้โห what the fucking shit
Everybody grab a weapon.
ทำไมมันชอบหันหน้าวะ
นาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้เพราะเธอนอกใจไม่ได้ไปนอก โลก
Well, it's official. They're trying to kill us now.
อะไรอ่ะ episode episode สอง
ตั้งรับในนี้เลย ตั้งรับในนี้เลย
ตั้งรับไปตั้งรับไปตั้งรับ
พี่เลือดเหลือแค่นี้ตั้งรับในนี้เลย
มันคือ achievement อะไรอะ
อยู่ในนี้เลยตั้งรับเลย
ปิดหน้าต่างครับ
ช่วยด้วย
เดี๋ยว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 
ออกไป
อ้าว อ้าว
Left four Dead ห้าคนเหรอเนี่ย
ชิบหายแล้ว
ไอ้หน้าค้าง
ช่วยไงอ่ะ
Reloading.
ใครปาไฟ
ไม่ใช่พี่พี่ยังไม่ได้เอาระเบิดไฟเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมานึง
เฮ้ยไม่ได้แย่งไม่ได้
เมื่อกี้ปาไฟแล้วเผาตัวเอง
ไม่ Smoker
มันเยอะไง มันมันมีวิธีเดียวไง
แล้วปาไฟลงพื้นใส่ตัวเองทำไมวะ
ปลาขึ้นฟ้าเว้ยพี่ผมปลาขึ้นฟ้า
มันวิ่งวิ่งออกมามันก็ติดมันก็ติดซอมบี้อยู่รอบ
พี่พี่พี่เบสพี่เบสฮิวเลยนะขากระเพกเลยพี่
พี่บูม
ๆฮะ
อยากเลือดเขียวป่ะพี่
เอ้ยโอ้โห
ไม่อะ
พี่เบสหลบไปยี่เลยนะ
พี่เพิ่งล้มทีเดียวเอ๊ยยังไม่ล้มเลยเฮ้ย
Hey, don't worry. Don't worry.
Safe house up ahead.
แล้วจะรีบใช้ทำไมพี่ยังไม่ล้มสักทีเลย จอยังไม่ดีอยู่เลย
ความแทนนะฮันเตอร์
ไม่ต้องเก็บไว้
Inside now.
เอามา
Get inside.
เฮ้ย
เอ้ามันยิงทะลุไม่ได้
Don't shoot me.
ทำเป็นนางเอก เอ็ม วี ไปได้ปะโถเอ้ยทำเป็นพระเอก เอ็ม วี ไปได้
ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นกระจกนะทำไมมันยิงกระทะลุไปได้ไม่ได้วะ
กระจกกันกระสุนไงพี่
Messed up. If you don't get yourself healed up, that's it.
มั้ง
Much obliged. Sure thing. That worked.
Baby
ให้อินาซึมะร้อยกว่าตัว พี่เบสนี่เก้าเก้าทำไมไม่เอาอีกตัวเดียวไปเลยพี่เบส
ก็
อ่ะ
ทำไมไม่เอาอีก
มันไม่มีให้พี่ยิงอ่ะพี่ก็ได้แค่นั้นแหละ
อันดับสามอาวุธระยะประชิด อันดับสองเอ้ยอันดับสามฆ่าซอมบี้พิเศษ ถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดพวกอิน ถ้าเกิดแบบ ถ้าเราเล่นเป็นซอมบี้แบบ พิเศษนี่เราเล่นเป็น Witch ได้ปะอยากเล่น Witch มากเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เล่นไงวะ
ไม่ได้
Witch นี่ไม่เคยได้เล่น Witch นี่ไม่เคยเล่นได้เลย
แต่พี่เคยเห็นดูแล้วเหมือนมันใช้คำสั่งแอดมินอ่ะที่มันไปโหลด add-on มาเออแล้วก็เป็น
ใช่ใช่ใช่ผมเคย
เออใช่ใช่
วิแทน
เห็นผมเคย
มันต้องมันมันต้องใช้ add-on
ผมเคยเห็น
แล้วมันเล่นยังไงวะวิท
ผมเคยเห็นคลิปฝรั่งอยู่ที่เขาเล่น Witch อะใช่ป่ะพี่
มันจะเป็นยังไงอะ
ใช่
นั่งร้องไห้
นั่งร้องไห้นั่งนั่งร้องไห้หรือยืนก็ได้ยืนร้องไห้ก็ได้
ฮะแล้วแล้วเราจะเดินไงอะ
แล้วเราสามารถควบคุมการวิ่งของมันได้ด้วย Witch อะ
เกมนี้พี่ยังไม่ได้หยิบระเบิดไฟระเบิดอะไรเลย
มันให้เรากดอะไรวะ
Uh, hello?
ใครปลาเนี่ย กำลังเรียกหน่วยกู้ภัย
Problem in the world that can't be solved with a chainsaw.
เปิดประตู
Okay, we're heading over now.
เฮ้ยคิวบิลลี่
Roger that. Here we come.
ยูบิลลี่อ่ะยูบิลลี่
อย่า
เมื่อคน
มันเสียเลือดนะเนี่ย
Will you cut that shit out? Do that again, and I will bury you alive.
สปอยสไปเดอร์แมน
ใครยิงอะไรกันอีกอะ What the
ส ปอยสไปเดอร์ แมน
fuck is
I'm gonna crack some heads with this.
เยี่ยม
Easy, Bill.
ไปดิไปไปไป
Easy. Cool. You owe me one. I owe you one. Take it, just take it.
เฮ้ยกระสุนไม่เติม
ไม่มีแล้ว
Jockey!
อ๋ออ๋ออ๋อ
Back in the water.
โอ้โหมันต้องมันต้องวิ่งฝ่ายวะเนี่ย
โอ้โหดูท่าจะใช่
วิ่งฝ่ายวะเนี่ยมันเป็นทางตรงๆอย่างเงี้ย
และแม่น้ำมันก็เชี่ยวด้วยเป็นน้ำตก
Will you cut that shit out?
เฮ้ยเดี๋ยวยิง
หวังว่าจะไม่มีแท้งนะ
ถ้ามีพี่ก็ไปหวันน่ะ เฮ้ยอย่าบังกระสุนดิ <laughs> ยิงเข้าเบสเต็มๆเลยเมื่อกี้ อันนี้มันด่านสุดท้ายนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง แป๊บดิ เดี๋ยวนะ มีไอ้นี่นะที่ปั๊มหัวใจนะ
พยาบาลพยาบาลมีพยาบาล
โอ้โห
แทงมา กำลังบอกเลยว่าไม่มีแทง
พ่อหนุ่ม เฮ้ยอย่าอยู่เกาะดิมันมันตายเนี่ย
หยองอยู่ไหนหยอง หยองลงมาหยอง
Hold on, hold on.
อ้าวเตเต
ใครสอนให้ปาไฟในน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำ damage อยู่
ซัดฟิลมานี่เลย
จูฆาตกรมาดิ ตรงนี้จูได้อู้หูโดนต่อยตีถึงได้ไงวะเนี่ย
Shotgun.
ตีถึงเฉยเลย
มือยาวเหลือเกิน
โอ้โหเป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่
ซอมบี้นะ ซอมบี้หรือล้าน
อะไรนะ
เอ้า
ซอมบี้หรือล้านอะไร
ผมถูกรางวัลเหรอ
หาย
หนึ่งล้านเลยอะพี่โอ้โหแม่งโคตรสุดยอดเลย
อะไรเนี่ยเอ้า
หนึ่งล้านเลยเหรอพี่
เอ้ยเอาเอาเอาเอ้ยอย่าเพิ่งดิ เบสก็ต้องช่วยเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้า
Hey, look out!
เอ้ย
Smoker ไป Smoker
เฮ้ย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 
Some help over here.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Boomer Boomer ข้างบน บนข้างบน บนทางซ้ายเอ้ยทางขวา
Hey, give me a hand. Are you crying? Hell no, I ain't crying.
Boomer
Hey,
เดี๋ยวดึงก่อน
thanks a lot.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
Could use some help here.
นี่เล่นกับคนปะเนี่ย
โอ้โอ้
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเบสนะ
Going down.
หยองดึงไปนะ
Let Ellis help you.
ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง
Hunter's got Nick. Get
เบสมาแล้วมาแล้ว
Hey, don't worry. We all go down. It's fine.
ไอ้หยอง
We'll just get you up.
ทำไมทำอย่างนี้
Thanks. No worries, Nick. God damn it.
อุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา
Believe this.
Smoker
เวแล้วเวแล้ว
เฮ้ยโดนดึงยิงหน่อยยิงหน่อย ไอ้พวกนี้มันคนปะเนี่ยทำไมมันดูรู้ดีจังวะ เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไงเขาเขาเปลี่ยนแล้วพี่เขาเขาเปลี่ยนให้บอทเขาเปลี่ยนให้บอทผีรู้ดีแต่บอทแต่บอทคนจะโง่ลง
เฮ้ยเฮ้ย ฉลาดเกินอ่ะไอ้พวกเนี้ย
บอทคนจะโง่ลงบอทผีจะฉลาดขึ้นพี่
This is some outrageous.
โอ้โห
ท็อปเก้าขาวยังท็อปเก้าขาวยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอล่วงแบบว่าล่วงเองอ่ะ
Down!
อย่าพึ่งรีบใช้นะเว้ยเดี๋ยวรอให้ล่วงเองอ่ะเพราะยังไงได้ใช้แน่นอนอ่ะ
I owe you one.
ตาขาวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเพราะพี่ก็มี เดี๋ยวไม่ผ่าน ไอ้ Boomer ตามมาว่ะ
ลาก่อน
เฮ้ยไหนวะเอ้า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลช่วยยิงก่อนช่วยยิงก่อน
เฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้า
ติดนิ้วจ้า เนี่ยมามา
Ammo here.
มีระเบิดอ้วกปลาเลยนะ
มาไปเลยมาเลย หยองฉีดแล้วดิ
ขีดไป แล้ว
Get to the chopper.
อะดรีนาลีน
จะจะ
โอ้โห โอ้โหพี่น่าจะ
ไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
พี่ไปหวัดวะ
ขึ้นไปเลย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 ขึ้นไปดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย รอดชีวิต part นี้พี่ตายว่ะ
อ้าวซอมบี้ปิว โอเคจบละ
เอือ
โอเคจบแล้ว
ไปเล่นเดดบายต่อมา
ไปเล่นเดดพายต่อ โอเค ก็ไว้อะไรให้กับพี่บูมแล้วก็หยอง
<laughs>
เออด่าน ColdSteam ก็
แม่ง
จบเพียงเท่านี้นะครับโอ้โห
แม่งโคตรหารือโหดเลยด่านเนี้ย
ระดับยาก
เหนื่อยอ่ะ
สามสิบสี่นาที
เหนื่อยอ่ะ
เริ่มใหม่จำเริ่ม
ไม่เคยเล่น Left four Dead เหนื่อยเหนื่อยเท่าเกมพี่นะ
ไม่เคยเล่น Left four Dead เหนื่อยขนาดนี้เออจริง
บอกแล้วอย่าเอาด่านนี้ตั้งแต่แรกก็ไม่เชื่อเป็นไงล่ะร้าน
หกสิบภาพสิบหกครั้ง
ไอ้นี่แหละ
โอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้า
สนุกแล้ว
see you again next time tomorrow เจอกัน
เอ้ยอยากอยากปะท้าอยากปะท้าร่างกาย
ได้ไว้ไว้คลิปหน้าแล้วกัน
ไว้ไว้รอบหน้าไว้รอบหน้า